สวัสดีครับ พบกับผมเสือลายไทยนะครับ คลิปนี้จะมารีวิว งานปั้นพญานาคนะครับ เสร็จสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่งงานเรียบร้อยนะครับ ที่วัดศรีเขตนันทารามนะครับ มาเริ่มจากตรงหางกันเลยครับ งานปั้นสดนะครับ ถ้าหากใครได้ติดตามชม คลิปก่อนหน้านี้นะครับ จะเห็นแต่ละขั้นตอนนะครับ ที่ผมได้ทำไว้ สามารถเอาไปปรับใช้งานได้นะครับ ส่วนรายละเอียดนะครับ ทั้งสีและ ชิ้นงานนะครับ อาจารย์ พระอาจารย์เรืองนะครับ ท่านให้ ออกแบบมาแบบนี้นะครับ คือทั้งหินและลายน้ำนะครับ และสีพญานาคเลยนะครับ ท่านต้องการประมาณนี้ ท่านให้คอนเซปต์งานมา สีหินท่านต้องการสีนี้นะครับ แล้วก็ สีพญานาคนะครับ เพื่อจะไม่ให้โดดเด่น เกินวิหารจตุรมุขด้านหลังนะครับ ที่ได้ทำไว้นะครับ สีก็เลยออกมาเป็นประมาณนี้นะครับ ทำเต็มที่นะครับ ปั้นแบบ ไม่กลัวขาดทุนนะครับ ทีมงานเรานะครับนำทีมโดยอาจารย์ตูนะครับ ทำเต็มที่ให้ดีที่สุดนะครับ ส่วนจะขาดทุนไหม <laughs> ไปว่ากันที่หลังนะครับ เสียเงินไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้ครับ ทีมงานเรา ด้านหลังเป็นวิหารจตุรมุขนะครับ ที่ ทีมงานเราเคยปั้นไว้ให้พระอาจารย์นะครับ ทั้งหมดเลย ด้านบนเป็นงานปั้นนะครับ งานหล่อแค่ตรง คันถวยแค่นั้นนะครับ อืมนี่ครับรายละเอียดนะครับ เชิญมาเที่ยวชมได้นะครับ ที่วัดศรีเขตนันทาราม ตำบลคลองข่อย อำเภอปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรีนะครับ วันนี้นะครับ สมบูรณ์ วิหาร ปั้นสดนะครับ ทางหน้า ตรงพระพรหมแล้วก็ ซุ้มประตูนะครับ ด้านบนนี้เป็นงานปั้นทั้งหมดนะครับ ส่วน ตั้งแต่เสาลงมาเป็นงานติดนะครับ เชิญมา เยี่ยมชมความสวยงามได้นะครับ กราบสักการะ หลวงพ่อโสธร องค์จำลองนะครับที่อยู่ด้านในแล้วก็พระเกจิหลายรูปนะครับ พญาครุฑเป็นงานปั้นสดนะครับ ทั้งสี่หน้าเลย ด้านบนนะครับ ส่วนตรงคันทวยเป็นลายพญาครุฑนะครับ เป็นงาน หล่อนะครับ ทำพิมพ์หล่อนะครับ ประมาณนี้ราหูปั้นสดนะครับ ทั้งหมดเลย ท่านใดสนใจก็ติดต่อได้นะครับ รายละเอียดงานนะครับรีวิว ให้ชมกันตั้งแต่ ต้นที่หนึ่งถึงต้นที่สองนะครับเบ็ดเสร็จเลย ก็ประมาณนี้คลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ